รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยคนใหม่ คุณภูมิธรรมเวชยชัย จะตั้งคณะกรรมการเพื่อสอบสวน ในกระทรวงมหาดไทยครับว่า ทำไม ที่ดินเขากระโดงเนี่ย ศาลพิพากษาไปเรียบร้อยแล้ว ทำไมกรมที่ดินไม่ เคลื่อนไหวต่อไม่เอาที่ดิน หลวงที่ชื่อว่าเขากระโดงที่จังหวัดบุรีรัมย์กลับคืนมา ตั้งคณะกรรมการสอบสวนครับ ผมจัด ติ๊กต็อก วันนี้เพื่อต้องการชี้ให้เห็นความแตกต่าง ระหว่างคุณภูมิธรรมเวชยชัยเป็นมทหนึ่ง กับคุณอนุ อนุทินชาญวีรกุลเป็นมทหนึ่ง เอากรณีเขากระโดงเป็นบรรทัดฐานครับ คุณอนุทินอยู่มาสองปี แทบจะไม่ได้แตะอะไรเลยเกี่ยวกับเขากระโดง แต่คุณภูมิธรรมเข้ามา เพื่อ จะทำงาน ทำงานเพื่อจะเอาเขากระโดงกลับคืนมามีการเคลื่อนไหวอย่างนี้แหละครับเปรียบเทียบกัน ผมเห็นว่าที่หลวง อยู่ร้อยปีพันปีก็เป็นที่หลวงครับเป็นที่การรถไฟคำพิพากษาศาลฎีกาสิ้นสุดไปแล้ว ผมให้กำลังใจภูมิธรรมเวชยชัยนะครับ เอาที่หลวงกลับคืนมา กัมพูชากับไทยยังพิพาทกันยังไม่ได้บุกรุกยังไม่ได้เสียอธิปไตยแม้แต่ หนึ่งตารางนิ้วคนไทยบางกลุ่มก็เรียกร้องว่าอย่าเอาที่ดินคืนมามีอธิปไตยอย่าให้ใครมาลุกราน แต่นี่ ทนโท่กลางเมืองบุรีรัมย์เขากระโดง ทำไมไม่เอากลับคืนมา มาเป็นของหลวงครับ เป็นคำถามนะครับ ฝากกรอนไปหาทุกคนกันแล้วกันเอาเขากระโดงคืนมา ใครบุกรุกลืมตา ดูได้ที่ดินหลวงไม่ใช่ที่ดินใคร กฎหมายบังคับใช้กับทุกคน ให้กำลังใจมทหนึ่งภูมิธรรมเวชยชัย เอา ที่ดินเขากระโดงกลับคืนมาเป็นของหลวงครับ